สวัสดีท่านผู้ชมครับ ขอทำท่านผู้ชมเข้ามาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลครับระหว่างทีม สายลับหน้าง่วงซึ่งเป็นเจ้าบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของฟราน เอฟ ซี นะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เราไปดูในลีกกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับสายลับหน้าง่วงครับอยู่อันดับที่สองครับ แข่งน้อยกว่าอันดับหนึ่งอยู่หนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ตามแต้มแต้มแต้มตามอยู่หนึ่งแต้มนะครับ ถ้าเกิดนัดนี้นะครับสายลับหน้าง่วงสามารถเอาชนะฟราน เอฟ ซี ได้นะครับ จะสามารถขึ้นเป็นจ่าฝูงได้ทันทีนะครับ ซึ่งตอนนี้การแข่งขันนั้นอยู่ที่ ยี่สิบสาม นัดครับ โดย ยี่สิบสาม นัดนั้น ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ ยี่สิบสี่ ครับ อันนี้ ยี่สิบห้า นะครับ และ ยี่สิบหก นะครับนะครับ ลีกแข่งทั้งหมด ยี่สิบหก นัดครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าวันนี้สายลับหน้าง่วงนั้นสามารถเอาชนะและขึ้นจ่าฝูงได้นะครับ ก็เหลือเพียง สาม นัดเท่านั้นนะครับ จะคว้าแชมป์ลีกไปได้นะครับ มาดูกันว่านัดนี้สายลับหน้าง่วงจะทำได้หรือไม่นะครับ ส่วนทางด้านฟราน เอฟ ซี ครับนี่ครับก็อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ มีอยู่แค่ สิบแปด แต้มเท่านั้นนะครับ โอกาสติดทีมอันดับหนึ่ง หนึ่งในแปด เป็น สี่ ในแปดแล้วกัน สี่ ห้า ห้า ในแปด นั้นก็เรียกว่าหมดลุ้นไปแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าทีมที่หมดลุ้นแล้วกับกับทีมที่ต้องการจะคว้าแชมป์นั้น ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ ก็สายลับหน้าง่วงนะครับ มีความพร้อมที่มีความพร้อมที่เขาเรียกว่ามีพลังอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนฟราน เอฟ ซี นั้นมีพลังอยู่ที่ หกสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็ต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับนะครับ กองหลังนั้นทางด้านสายลับหน้าง่วงเหนือกว่าชัดเจนครับ กองกลางนั้นก็เรียกว่าทางด้านฟราน เอฟ ซี ก็เรียกว่ามาดีมากนะครับ แต่ว่าก็ยังห่างไกลนะครับ ส่วนด้านกองหน้านั้นสายลับหน้าง่วงกินขาดครับ ขาดลอยเลยครับ ห่างมากครับ แผนการเล่นนะครับ ทางสายลับหน้าง่วงยังอยู่ที่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ ส่วนทางด้านฟราน เอฟ ซี อยู่ที่ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ โดยรู้สึกจะใช้กองหน้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ การเตรียมความพร้อมตรงนี้ไม่มีอะไรให้ดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่นะครับอ่ะก็มาดูครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของสายลับหน้าง่วงก็คือชนะรวดนะครับ ห้า นัดเลยนะครับ ส่วนฟราน เอฟ ซี นั้น ห้า นัดหลังสุดนะครับ ก็เป็นชนะ สอง นัดนะครับ แพ้ หนึ่ง แล้วก็เสมอมา สอง นัดล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันว่าทางด้านสายลับหน้าง่วงนั้น ซึ่งฟอร์มดีมาตลอดนะครับ มาเจอกับฟราน เอฟ ซี ซึ่งไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ จะผลจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้สายลับหน้าง่วงนะครับ ใส่เต็มที่แน่นอนครับดูครับ ระดับการเตรียมพร้อมนั้นสุดยอดมากนะครับ เรียกว่าน่าจะบุกเต็มที่พับสนามบุกเพื่อเอาชนะให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าชนะได้เสร็จปุ๊บ แน่นอนครับเขาจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงครับ ถึงแม้จะยิงน้อยนะครับ ดูครับดูอยู่ในดงเรียกว่าอันดับหนึ่งกับสามนี่ยิงเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้ยิงน้อยนะครับ แต่ก็เสียประตูน้อยนะ เสียประตูน้อย เสียแค่สิบเอ็ดประตูเท่าจ่าฝูงนะครับ แต่แต้มของเขานั้นเตรียมตัวที่จะขึ้นจ่าฝูงแล้วครับ ถ้าเกิดว่าชนะนัดนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเสมอครับ เสมอก็แต้มก็จะเท่าทางจ่าฝูง แต่ว่าผลต่างประตูได้เสียนั้นด้อยกว่าแน่นอนครับ หรือถ้าแพ้ ถ้าแพ้ก็จะอยู่ที่เท่าเดิมนะครับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็โอกาสที่จะได้อันดับสองก็ค่อนข้างจะสูงเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็คงไม่หยุดอยู่ที่อันดับสองครับก็คงจะต้องขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้นะครับมาดูว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ ก็ตอนนี้เหลือแปลกไปถึงหนึ่งนาทีแล้วครับจะเข้าสู่การแข่งขันครับเอาละครับตอนนี้ เข้าสู่การแข่งขันดีกว่าครับไป ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สนาม สนาม มันชื่อสนามเลยนะสนามตัวเองแท้ๆอ๋อสนามผุพังปังพินาศนะครับ ครับนี่ครับ ก็เข้ามาสู่สนามแล้วตอนนี้รอการแข่งขันครับการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้นะครับมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านแฟนคลับดีครับแฟนคลับจะมีใครเข้ามาบ้างนะครับ แฟนคลับก็มีเราเข้ามาคุมนะครับลิริกะนะครับอ่ะไปดูการแข่งขันดีกว่าครับไฮไลท์ กดยังไงวะ อ่านี่ครับ โอ้เบอร์ขึ้นมาครับปีกขวาของเรา ราบลาอบลาอบ <laughs> ลาอบเปิดเข้าไป โบกยิงตรงนี้ ยังไม่ได้ประตูครับสารแล้วนะง่วงยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ เมาส์เมาส์เกะกะหลบเอ๊ะเสียดายตอนแข่งเนี่ยมันไม่มีดนตรีไม่มีแบบเสียงชัดๆเนาะมันแบบมันเงียบไปหน่อยนึง ตรงเนี้ยมันมีเสียงนะแต่ว่ามันมันไม่ชัดอะแม่นะครับอ่ะกองหน้าเราขึ้นไปครับ บุกคำครับบุกคำบุญคำครับบุญคำบุญคำยิงลูกนี้เป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบุญคำลูกนี้สวยงามมากครับล็อกล้อเข้าไปยิงเสียบ ลอดใต้ขาผู้รักษาประตูเข้าไปครับสารพัดง่วงขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้แต้มขึ้นนำจากโพแล้วครับ มาทางด้าน ราศีราศีโดนสกัดออกไปได้นะครับแม่โดนโดนดักไปได้ ตอนนี้เป็นทางฟรานเอฟซีบุกขึ้นมาครับโตขับเร็วครับฟรานเอฟซีบุกขึ้นมาทางขวามือขวามือเปิดมาโดนดักไว้ได้ครับบุญเพ่งครับดักไว้ได้ครับ เมื่อกี้บุญคำยิงอันนี้บุญเพ่งกัน <laughs> มาทางด้านบุญเพ่งครับเปิดมาให้สตาร์จโควิกก็เปิดมาให้ราศี ราศีเปิดออกมาทางขวามือ โยนเข้าไปที่บุญคำ บุญคำบุญคำยิงสองประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นนำมาครับสบายสบายครับสำหรับหน้าง่วงครับบุญคำอีกแล้วครับโอ้โหสบายงานนี้ จ่าฝูงอยู่ในมือแล้วครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ สตาร์จโควิกบุญเพ่งบุญเพ่งเปิดเข้ากลางให้สตาร์โควิกเปิดมาให้อะใครวะ เอ๊ะหอตัวสำรองถึงว่าทำไมชื่อไม่คุ้นนะครับอ่ะทางด้านราศีโดนสกัดออกไปได้ครับมันชื่ออะไรนะไอ้เบอร์สิบสามนี่ ก็ราศีแหละอ่านยังไงก็ราศีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ราราสลิแน่นอนนะ แต่มันเป็นภาษาไทยมันเป็นภาษาไทยนะน่าจะราศีหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะราศีเนาะ ทีมเยือนมีโอกาสยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปนะครับเกือบจะตีไข่แตกได้ครับสนามนางง่วงยังป้องกันช่วยกันป้องกันไว้ได้นะครับ ทีมเยือนเปิดออกไปทางขวามือ ตบกลับเข้ามาครับเข้ามาที่ตรงกลางครับไปทางไหนต่อโดนสกัดครับเอาบุญคำเปิดมาเข้ากองกลางกองกลางเลี้ยงเข้าไปแล้วขึ้นไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้บุกขึ้นมาเพียบเลยครับสามต่อสอง สามต่อสองเปิดมาให้ลาซิโอ้โหโดนดักไปซะก่อนนะครับเกือบจะได้บุกเดียวเกือบจะได้หลุดเดียวนะครับแหมกองหลังอ่านขาดตรงนี้ มาทางด้านสตาโควิชเข้าตรงกลางครับเปิดมาตรงกลาง หลุดไปเดียวหลุดเข้าไปแล้วล็อกหลบล็อกหลบกระโดดข้ามไปเดียวเดียวหนึ่งประตูไม่ใช่หนึ่งประตูเดียวเดียวผู้รักษาประตูแต่ยิงไม่เข้าครับโอ้โหไอ้ตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อเฟอร์นันเดสนะเฟอร์นันเดสที่ไม่เบอร์สิบเจ็ดครับเป็นกองกลางตัวรับนะครับหลุดเข้าไปเฟอร์นันเดสเป็นตัวสำรองนะครับเฟอร์นันเดสตัวจริงโดนใบแดงครับลงไม่ได้นะครับ อืม อยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่กลางสนามอีกแล้วสตาโควิชครับให้เฟอร์นันเดสสเตอร์นันเดสโยนมาข้างบุญคำอีกแล้วครับบุญคำหลุดเดียวครับบุญคำยิงลูกนี้สามประตูต่อศูนย์ครับบุญคำทำแฮตทริกได้ครับโอ้โห จับลงสวยแล้วก็วอลเล่ด้วยขวาทันทีครับ สามประตูต่อศูนย์แฮตทริกไปแล้วครับใช้เวลาเพียงสี่สิบนาทีเท่านั้นครับทำแฮตทริกไปแล้วครับ วันนี้บุญคำฮอตจริงๆครับ แต่ผู้อ้าวลูกนี้สแตนเจโควิกสแตนโควิกปั่นพลิกลูกนี้โอ้โหเซฟไปได้นะครับ กองหน้าบุญคำนั้นสุดยอดมากตอนนี้แต่กองหน้าราศีนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้ หมดครึ่งแรกครับทางสายลับนั่งนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับ เนี่ยพอทีนี้มีดนตรีขึ้นนะ คือตอนแข่งถ้ามันเร่งเสียงกว่านี้สักหน่อยน่าจะดี แต่เสียงมันเงียบไปไงมันไม่มีเสียงแบบเสียง เสียงกองเชียร์เสียงเตะตุบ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 เนี่ยมันจะดีไง มันมีแต่มันเบาเบานะนะ อ่ะก็ครึ่งแรกสายลับนั่งนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ก็แต้มขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าน่าจะชนะครับไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับแล้วก็เหลืออีกสามนัดก็จะคว้าแชมป์ได้นะครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับอ้าวทีมเยือนมีผู้รักษาประตูบาดเจ็บไม่ใช่ประตู มีคนบาดเจ็บ อ่าทางทีมเยือนมีโอกาสยิงฟรีคิกลูกนี้ยิงแล้วครับอื้อหือข้ามคานออกไปนะครับ ต้องรีบพากกับพากพากช้าๆไม่ได้มันไม่เหมือนบอลจริงเนาะ หรือเรายังไม่มี skill ก็ไม่รู้นะครับ สายลับนางง่วงบุกมาทางสเตอร์โควิดแล้วสเตอร์โควิดให้ลาซี่ลาซี่หลุดไปตรงกลาง ไปทางไงไปไงล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบโอ้ล็อกออกไปทางขวามือครับไปไปไหนวะนะ ล็อกไปทางขวามือล็อกเข้าไปทางขวามือล็อกแล้วก็ยิง <laughs> เดี๋ยวนะยิงออกล็อกออกไปทางข้างนอกทำไม นะครับแน่ถึงว่าฟอร์มไม่ดีครับสำหรับราศีนะครับล็อกไปข้างนอกนู้นนะครับ เป็นทางด้านทีมเยือนได้บุกครับออกมาทางขวามือเข้ามาตรงกลางครับเปิดครับโดนจักได้เอาแล้วครับโตกลับเร็วอ้าวอ้าวโตกลับเร็วครับ เอ่อเข้ามาตรงกลางเปิดขึ้นมาข้างหน้าราศีเปิดให้บุญคำไหม มาแล้วครับบุญคำไหมครับบุญคำหลุดเดียวแล้วครับหลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวยิงลูกนี้สี่ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเหมาคนเดียวสี่ลูกแล้วครับบุญคำครับบุญคำโอ้โห วันนี้ฮอตจริงๆครับ คนเดียวสี่ลูกแล้วครับ แต่ส่วนมากบอลจะเริ่มที่ไอสตาร์โควิกเนาะสตาร์โควิกอะไรเนี่ยบุญคำครับออกมาทางซ้ายมือ นันนันชาเปิดเข้ามาอะไรไม่รู้อาชีพออกยิงนี่ห้าประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับโอ้โห นันชาครับเปิดให้ครับปีกซ้ายครับนันชาเปิดให้ชื่ออะไรนะดีกรูดนะ เดเดอกรูดได้เป็นเดินน่าจะเป็นน่าจะเป็นทางทางโปรตุเกสเดอกรูดนะเดอกรูด ห้าประตูศูนย์ครับ บุญเพ็งเปิดให้กิจกิจพงศ์ครับกิจพงศ์ กิจพงศ์เปิดให้อะไรไม่รู้ครับเปิดมาทางบุญคำครับบุญคำทำยังไงบุญคำเปิดต่อไหมบุญคำยังเลี้ยงครับบุญคำล็อกลบไม่ผ่านครับแหมรู้สึกจะขาอ่อนครับยิงไปสี่ลูกครับ บอลจะไปเริ่มที่สตาร์โควิดหรือเปล่าครับ ส่วนมากจะเริ่มที่สตาร์โควิดจริงๆอ่าต่อเป็นทีมเยือนได้บุกครับบุกมาตรงกลางครับเปิดออกมา ย้อนกลับไปทางเดิมทางซ้ายมือครับเปิดออกมาทางปีกซ้ายปีกซ้ายทำยังไงปีกซ้ายล็อกเข้ามาตรงกลางเปิดเข้ามาตรงกลางครับมีโอกาสมีโอกาสยิงไหมยิงไหมล็อกหลบอยู่ครับล็อกหลบอยู่โอ้โหยิงตรงนี้ติดครับแหม คือยืนกันเต็มแล้วครับไม่สามารถจะยิงทะลุไปได้นะครับ แบ่งให้ราศียิงสักลูกสิ อ้าวโดนใบเหลืองทั้งนั้นนะครับบอกให้ยิงไม่ได้โดนใบเหลือง เป็นทางด้านทีมเยือนมีโอกาสเปิดฟรีคิกลูกนี้ครับตัดสินใจยิงเลยครับแม่ก็ นิดเดียวครับเหมือนจะข้ามคานไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เข้าสู่นาทีที่เจ็ดสิบห้าแล้วครับตอนนี้สายลำน้ำงนำอยู่ห้าประตูต่อศูนย์ครับ จากผลงานของบุญคำถึงสี่ลูกมาครับ เฟอร์นันเดสครับเปิดเข้ากลางโยนมาข้างหน้าให้บุญคำบุญคำเขาโมงได้ราศีได้บอลครับราศีทำไงมีโดนลุมอยู่เปิดไหมราศีเปิดไหมเปิดมาทางสตาร์โควิดสตาร์โควิดเดียวเดียวยิงนี้ เขาเขาเฉียดออกอะโอ้โหชนชนเสาออกไปครับนึกว่าจะได้ประตูที่หกครับยังไม่ได้นะครับ อ่าเป็นทางทีมเยือนครับอยู่ทาง ขวามือครับเข้ากลางมาออกขวาไหมไม่ออกไปทางซ้ายแน่นอนไม่ไปด้วยอุตส่าห์ทายขึ้นมาทางหน้าเปิดขึ้นมาตรงๆครับดักได้ครับโอ้โหคิดจะลักไก่เปิดอย่างนี้ไม่มีทางซะหรอกนะครับ เข้าสู่นาทีที่แปดสิบสี่แล้วครับแปดสิบห้าไปแล้วครับตอนนี้ เจ็ดสิบหกแล้วครับแปดสิบเจ็ดแล้วครับ ก็รู้สึกทีมเจ้าบ้าน สายลับนังงงจะผ่อนเกมแล้วครับไม่บุกแล้วครับก็ตั้งรับอย่างเดียวให้ทางทีมเยือนบุกครับ ทีมเยือนโอ้โหดักมาจากเท้าเลยเหรอ โหดมาก ก็น่าจะจบเกมแล้วล่ะนะหมดแล้วหมดยังหรือมีอีกสักดอกหนึ่ง สักดอกไหม โอ้โหชัยชนะนะครับ ก็จบการแข่งขันไปนะครับสายลับนางงก็เปิดบ้านถล่มฟานเอฟซีไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับ จาก การทำประตูของบุญคำถึงสี่ประตูนะครับแล้วก็อีกหนึ่งลูกไปของเดอะกรูดนะครับ นี่ครับก็บุญคำน่าจะเป็น man of the match นะครับสถิตินะครับยิงสิบแปดครับเข้าเจ็ดโอ้โหครับทีมเยือนมีโอกาสยิงแค่หกครั้งเท่านั้นไม่เข้าประตูเลยนะครับดูเปอร์เซ็นต์ของบอลขาดลอยมากครับนะครับ รายชื่อผู้เล่นครับนี่ครับบุญคำก็เป็น man of the match ตามคาดนะครับเนื่องจากยิงไปถึง สี่ลูกนะครับเดอะกู๊ดได้ลองมา เก้าจุดห้า แฟนคลับก็เป็นเราคนเดียวนะครับไม่มีใครครับ นะ อะไรได้เลยไม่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  ครับนัดต่อไปจะเจอโอ้โหนัดต่อไปจะเจออันดับสามหรือเปล่าเอ่ยนะครับ เดี๋ยวนะนะ นี่ครับนัดต่อไปจะเจออันดับสามครับ <laughs> ถ้าเราแพ้ก็ <laughs> ถ้าเราแพ้นะครับถ้าเกิดสายลับหน้าง่วงแพ้นะครับแล้วอันดับสองชนะก็สลับตำแหน่งขึ้นไปที่เดิมครับแต่ณตอนนี้นะครับณวันนี้นะครับ แข่งครบยี่สิบสามนัดนะครับสายลับหน้าง่วงขึ้นนำจ่าฝูงอยู่ที่ห้าสิบเก้าแต้มนะครับตามมาด้วยอันดับสองนะครับห้าสิบเจ็ดแต้มนะครับอันดับสาม ห้าสิบสามแต้มอันดับสี่ ห้าสิบสองแต้ม ซึ่งก็สี่ทีมนี้ก็ ไม่ใช่ทีมสิสองทีม สองทีมอันดับหนึ่งอันดับสองน่าจะการันตีน่าจะการันตีละติดหนึ่งในสี่แน่นอนครับส่วนอันดับสามอันดับสี่ครับอันดับห้ารวมไปถึงอันดับหกยังต้องลุ้นกันอยู่นะครับอาจจะมีโอกาสเกิดการสลับกันขึ้นได้นะครับ อ่ะนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับสายลับหน้าง่วงสามารถทำภารกิจสำเร็จนะครับ เปิดบ้านชนะฟรานซ์ เอฟ ซี ไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับขึ้นนำจ่าฝูงได้สำเร็จอีกสามนัดเท่านั้นจะคว้าแชมป์ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เอ่ออะไรนะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้จากลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ